คำถามเนี้ยเขาถามจีน่าว่า เอ่อถ้ามีอาการป่วยนั้นๆอยู่แล้วเนี่ยเราไปศึกษาในเรื่องของการหาวิธีให้หายจากอาการป่วย ไม่ให้ป่วยเพิ่มมากขึ้น หาวิธีการกินการดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้น แบบเนี้ยได้ไหมคะ ก่อนอื่นจีน่าให้คีย์ก่อนนะ คีย์ของจีน่าคือคุณมุ่งความสนใจไปที่ไหน สิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้น และมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ คีย์ที่สองคือถ้าคุณยังไม่ได้ป่วยยังไม่ได้เป็นอะไรเลยสุขภาพดี แต่คุณมุ่งความสนใจของคุณไปยังโรคต่างๆ หมกมุ่นอยู่กับโรคนั้นๆน่ะด้วยหัวใจที่เชื่อว่าอาจจะได้รับกรรมพันธุ์จากโรคนั้นๆ นั่นแหละคุณกำลังขีดเขียนชีวิตของคุณด้วยการโฟกัสกับโรคที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ แล้วจิตใต้สำนึกจะดึงเข้ามาให้คุณเป็นโรคนั้นๆจริงๆ แต่เคสนี้ไม่เหมือนกัน เคสนี้เนี่ยคือป่วยอยู่แล้ว แล้วก็มุ่งความสนใจหรือว่าโฟกัสไปยังหาวิธีการว่าจะหายได้ยังไง เอ่อ จะต้องดูแลตัวเองยังไง ให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีขึ้นหรือหายจากโรค จีน่าถามตรงนี้ก่อน ณ ช่วงเวลานั้นนะคุณรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณรู้สึกว่ามีความหวังว่าต้องหาย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อว่าต้องหายจากโรคแน่ๆ มันจะต้องมีสักอย่างแหละที่ทำให้ฉันหายจากโรคได้ แบบนี้เรียกว่าคุณกำลังโฟกัสไปยังอนาคตใหม่ ด้วยความรู้สึกแบบใหม่ ด้วยความหวัง ด้วยความเชื่อว่าคุณจะต้องหาย แต่ถ้าคุณหาวิธีการรักษาตัวเอง หาวิธีการดูแลตัวเอง ด้วยความรู้สึกสมเพชตัวเอง เกลียดตัวเอง ไม่รักตัวเองเกลียดโรคที่เกิดขึ้นกับคุณ ไอ้ความรู้สึกพวกนี้เป็นความรู้สึกที่มันบั่นทอนตัวคุณ นั่นแหละ คุณกำลังขีดเขียนชีวิตของคุณ ให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม คือยังไงก็ไม่มีทางหาย สิ่งที่คุณโฟกัสด้วยความรู้สึกแบบไหน ความรู้สึกนั้นมันจะไปขยายอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วจิตใต้สำนึกของคุณจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง ตามความรู้สึกของคุณ ดังนั้นถ้าจีน่าแนะนำนะคะ คิดถึงอนาคตใหม่ในวันที่หายเลยหายแล้วคุณจะใช้ชีวิตแบบไหน คุณจะแต่งตัวยังไง คุณจะใช้เวลาไปกับเรื่องอะไร เป็นคนคนนั้นก่อนเลย อย่างน้อยในจินตนาการ